วันนี้แก้วมีสูตรตีบ้าน 14 ที่เล่นง่ายและทำ3ดาวได้ดี มาฝากเพื่อนๆให้ได้ลองใช้กันทางที่ใช้เราจะใช้เป็นเยติและซุปเปอร์ธนูครับเราจะเอาเยติไป 10 ตัว และซุปเปอร์ธนูครับเอาไป 10 ตัวน้ำยาที่ใช้นะครับเราจะใช้เป็นแช่ 2 ขวด พิษ 1 ขวด แล้วก็น้ำยาแผ่นไหว 8 ขวดครับไปพังกำแพง 2 จุดนั่นเอง และฐานแคนครับเราจะขอเป็นคนเถื่อน1ตัว ขวา1ตัว เยติ2ตัว บ้า1ขวด แช่1ขวด และเครื่องยิงเดอะล็อก โอเค เมื่อพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลย เจอบ้านนี้แล้วนะครับ บ้านที่แก้วจะตีชมกัน ถามว่าเราจะเล่นยังไงนะครับ เราจะเข้าไป โดยเราจะโจมตีอาวุธหลักก่อนเลยนะครับ ก็จะมีบ้านนะครับที่อยู่ด้านล่าง อาจจะเข้าที่ป้อมซีก่อนครับ หรือว่าเข้าด้านซ้ายนะครับที่สารวา เอาเป็นว่าเราเข้าที่ป้อมซีก่อนเลยนะครับ โดยทำการใช้เพนไหวนะครับลงไป 1 2 3 4 แล้วก็ด้านหลังครับเราปล่อยลงไป 1 2 3 4นะครับแบบนี้เลย จากนั้นครับทำการใช้เยติลงไปด้านล่าง แล้วก็ลงไปหน้ากระดานเลยนะครับ ใช้ซุปเปอร์ธนูครับลงไปหน้ากระดานเลย และใช้เครื่องยิงเดอะล็อกปล่อยคิงควีน วอร์เดนลงไปนะครับ สามารถที่จะใช้ skill คำพิมพ์ต่างฟูเดนตอนต้นได้เลย หรือว่าจะเก็บไว้ใช้ด้านในก็ได้เลยนะครับ แล้วแต่ว่าจะใช้ตอนไหนเนาะเราใช้ยาพิษไปที่ฐานแคนครับ เราไปดูด้านใน ใช้ยาแช่ไปที่สารวานะครับ เพราะว่ามันยิงมาที่คิงของเรานั่นเอง เราใช้มาริทูดานะครับเข้าไป แล้วก็แช่ไปที่ด้านในนะครับ แก้วใช้ยาบ้าลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้เยติเนี่ยโจมตีได้แรงขึ้น จากนั้นครับเราจะทำการใช้ยาแช่ไปที่สารวาบ้านนะครับ บ้านก็จะพังลงไป แล้วก็จังหวะนี้เนี่ยเราใช้เจ๊ลงไปด้านขวาได้เลย เจ๊ก็จะตัดทานครับทำให้เยติจะเข้ากลับไปด้านใน โอเค ดูเหมือนว่าเราจะใช้ skill คัมภีร์อมตะของปู่เดนได้ ลืมใช้เนาะด้านบนมีเยติมากับเจนะครับ เจจะเข้าไป แล้วก็เจจะลงไปนะครับ เราอาจจะโฟกัสไปที่ฐานที่เหลือเยอะที่สุดเลยนะครับ โอเค เจ๊จะลงไปนะครับ แล้วก็จะไปด้านล่าง ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ skill ชิ่งไปได้นะครับ เมื่อโดนโจมตี ก็จะชิ่งไปแบบนี้เลย โอเค ชิ่งไปแล้วนะครับ queen สามารถที่จะโจมตีข้ามกำแพงมาโดนที่ king ได้นั่นเอง แล้วเราลงไปนะครับ ก็เหลือด้านล่าง ไม่ยากเท่าไหร่แล้วนั่นเอง ดูเหมือนว่าเยติจะลงไป รวมถึงเจ๊จะลงไป เจ๊ไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ตายลงไป เราเหลือเยติอยู่ประมาณ 2 ตัวนะครับที่จะลงไป 3ตัวนะครับแล้วเราก็มี queen ที่อยู่ด้านหลังที่จะลงไปด้านล่างและเข้าไปเก็บสิ่งก่อสร้างด้านล่างนั่นเองก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายและทำ3ดาวได้ดีนะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องฝึกซ้อมบ่อยๆนะครับว่าเข้าด้านไหนได้เปรียบที่สุดเลยนะครับจะเข้าไปโจมตีสารวาก่อนจะโจมตีป้อมอินทรีก่อนจะโจมตีบ้านก่อนก็ได้เลยนะครับค่อยๆฝึกเนาะแล้วผู้ชมจะสามารถเอาไปใช้เอาไปปล้นก็ได้เอาไปวอก็ดีเยี่ยมเลยเดี๋ยวเราไปชมอีก2ตานะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับไปลุยกันเลย เจอบ้านแล้วนะครับบ้านที่เราจะโจมตีกันนะครับหากชมไม่รู้ว่าจะเข้าด้านไหนนะครับแก้วแนะนำว่าเข้าที่บ้านก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะได้พังบ้านลงไปก่อนนั่นเองการเข้าบ้านหลังนี้นะครับแก้วมองว่าเราเข้าทางด้านขวานะครับที่ป้อมอินทรีก็น่าจะดีนะโดยเราจะใช้แผ่นไหวลงไปแก้วปล่อยลงไปตรงสารวานครับ1 2 3 4แบบนี้เลยเพื่อที่จะกำแพงด้านล่างแล้วก็ด้านบนครับเราปล่อยลงไปที่บ้านเลย ซีขวดลงไปเลยนะครับแล้วก็เราจะใช้เยตินะครับลงไป เป็นหน้ากระดานเลยนะครับแล้วก็ใช้ซุปเปอร์ธนูครับลงไปเป็นหน้ากระดานนั่นเองใช้ king queen Warden ลงไปนะครับปล่อยเครื่องยิงเดล็อกลงไปด้านล่างครับเพื่อที่จะโดนซุงครับไปโดนสารวานั่นเองเราเข้าไปนะครับแก้วใช้ skill คัมภีร์ปตะของปูเดนเลย แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับซุงจะไปโดนสารวาด้วยนั่นเองพอเราเข้าไปนะครับทางเราเข้าไปด้านในเราใช้น้ำยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็จะแช่ไปที่ป้อมอินทรีสารวานั่นเอง ก็จะเข้าไปนะครับเราแช่ไปที่ queen แล้วก็แช่ที่ป้อมเอ็กโบกับเครื่องยิงหินนั่นเองครับเราใช้มาริโทดาเราแช่ไปที่เสาลาวาเลยนะครับแต่แช่ไม่โดนลงพลาดครับลงพลาดโอเคจากนั้นครับเราจะใช้เจ๊ลงมาจากด้านบนครับเพื่อที่จะช่วยจัดทานครับลงไปด้านล่างแล้วก็ queen อยู่ตรงกลางครับสามารถที่จะไปได้ แล้วก็จะลงไปด้านล่างครับ queen ใกล้จะตายลงไปแล้วนะครับเราใช้ skill หายตัวเลยเพื่อที่จะให้ queen ครับไปต่อได้ เราเข้าไปนะครับมีโครงกระดูกออกมาแล้วก็ปล่อยยาพิษไปได้เหมือนกันแล้วก็ยูนิคอร์นเนี่ยเยียวยาให้กับ queen ครับเจ๊ลงมาครับสามารถที่จะใช้ skill ชิ่งไปได้ก็จะชิ่งไปนะครับแล้วเราสามารถที่จะโจมตีอาวุธได้หมดเลยเพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวบ้าน14ได้แล้วนั่นเองง่ายไหมสูตรนี้น่าจะเป็นสูตรที่ง่ายต้นๆเลยนะครับถ้าเทียบกับมังกรไฟฟ้าก็พอๆกันเลยนะครับความง่ายเนี่ยยกให้เขาเลยเดี๋ยวเราไปชมตาสุดท้ายกันนะครับว่าแก้วจะเจอบ้านแบบไหน เจอบ้านนี้แล้วนะครับเป็นบ้านที่กระทัดรัดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะโจมตีกันนะครับโดยเราจะเข้ายังไงดีนะครับก็แนะนำว่าให้เข้าที่บ้านก่อนนะครับบ้านจะได้พังลงไปฉะนั้นครับเราจะเข้าที่บนลงมานะครับเพราะว่ามีป้อมมีซีมีบ้านอยู่นะครับเราก็จะใช้แผ่นไหวลงไปนะครับ1 2 3 4แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างครับ1 2 3 4แล้วก็ใช้เยตินะครับเป็นหน้ากระดานจากด้านซ้ายไปด้านขวานะครับแบบนี้เลยและปล่อยซุปเปอร์ธนูลงไปนะครับใช้เครื่องยิง The Rock King Queen Warden ลงไปนะครับเพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็สามารถใช้ skill คำพิมพ์ตาฟูเดนได้นะครับเราจะใช้อายาบ้าลงไปนะครับเราแช่ไปที่เสาละวันเลย เพราะว่ามันโจมตีอย่างหนักเลยนั่นเอง King ใช้มาริทุราเลยนะครับแล้วก็ใช้ skill คำพิมพ์ตาฟูเดนเราจะไปต่อนะครับโดยเราจะลงไปด้านล่างซึ่ง Queen จะถูกยิงมาได้นะครับเราก็ใช้แช่ไปที่เครื่องยิงหินแช่ไปที่เสาลาวานะครับแล้วก็ปล่อยเจ ลงไปที่ Queen ละกัน เราใช้ยาพิษไปที่ Queen นะครับเพื่อที่จะทำให้เธออ่อนแอลงนะครับแล้วก็เราจะลงไปด้านล่างกัน King จะเข้ามานะครับแล้วลงไปด้านล่าง Queen เข้าไปในยาพิษนะครับอาจจะไม่สู้ดี Queen ไหวไหม Queen จะลงไปด้านล่างนะครับเราสามารถที่จะใช้ skill หายตัวได้นะครับแก้วจะใช้ไปเพื่อโจมตีกับ King และเจ๊จะอยู่ด้านล่างครับขึ้นไปด้านบนเราสามารถที่จะชิ่งไปได้นะครับแก้วคิดว่าแก้วจะยังไม่ชิ่งนะรออีกนิดนึงโอเคชิ่งไปเลย ก็จะชิ่งไปนะครับโดนอาวุธหลายอาวุธเลยแล้วก็ลงไปด้านล่างกันครับเหลือเป็นป้อมปืนใหญ่ป้อม mortar นะครับที่ไม่พังลงไปและเราก็ได้จะได้3ดาวอย่างที่ ไม่ผิดหวังเลยนะครับนี่คือสูตรซูเปอร์ธนูและก็เยตินะครับเป็นสูตรที่เล่นง่ายใครที่ชอบโจมตีแบบง่ายๆเรียนรู้3ดาวได้ดีนะครับลองเอาสูตรนี้ไปใช้เอาไปเล่นกันจะปล้นก็ได้จะบัวก็ดีวันนี้แก้วขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ